ก็ที่บริษัทก็ทำเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง ก็คือขายวัสดุก่อสร้างทุกชนิด แต่ว่าที่ตอนนี้ที่เราเน้นหลักๆเลยก็เป็นงานเฉพาะทางที่เราทำมา ก็ค่อนข้างทำมานานแล้วก็คือรั้วสำเร็จรูป ซึ่งเป็นรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กคอนกรีตอัดแรงที่ใช้เป็นรั้วบ้านรั้วโครงการรั้วคอนโดทั่วไป คือบริษัทเราเนี่ยคือทำรั้ว ตัวเนี้ยมานานแล้วก็มาทำมาเป็นสิบปี โครงการที่ทำเนี่ยก็จะมี ถ้าช่วงที่งานขึ้นเยอะๆก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ โครงการ คือเราหาโปรแกรมที่เกี่ยวกับ ธุรกิจรับเหมา วัสดุก่อสร้างและพร้อมบริการติดตั้ง แต่ว่าที่เราต้องการต้องการใช้เนี่ยคือเราไม่ต้องการใช้โปรแกรมที่ใหญ่มากแล้วก็ซับซ้อน เราอยากใช้โปรแกรมที่ทีมงานเราทุกคนสามารถใช้แล้วก็เข้าใจได้ง่าย เมื่อบิวมาทำการเวิร์กช็อปที่บริษัทของเรา เราดูแล้วว่า สิ่งที่โปรแกรมที่บิวพัฒนามาเนี่ยมันเหมาะกับธุรกิจของเรา ที่จะทำให้เราสามารถรู้ progress ของงาน รู้รู้ต้นทุน รู้ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในงานทำให้เราสามารถ control cost ต่างๆ ต้นทุนต่างๆ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น รวมถึงการรับเงินต่างๆเนี่ยเพื่อให้งานเนี่ยมัน complete ร้อยเปอร์เซ็นต์